ถ้าคุณนะไม่ contact กับเขาตลอดเวลานะไม่หรือว่าแบบไม่สื่อสารกับเขานะ ในในแบบเคยสื่อสารแล้วไม่เคยสื่อสาร คุณอาจจะไปทำกิจกรรม คุณอาจจะไม่มีเวลา คุณอาจจะไปทำงานส่วนตัวของคุณ หรือว่าคุณอาจจะมีภาระหน้าที่อะไรต่างๆ ในครอบครัว แล้วคุณไม่ได้อธิบายเขาเนี่ย บางทีเขาเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ คือโซนเอเชียกับโซนเอเชียกับโซนยุโรปก็ไม่เหมือนกันอีกนะ อืม อย่างฝรั่งเนี่ยเขาอาจจะ เขาอาจจะไม่จุกจิก อ่า นะ แต่ถ้าเกิดคุณคบกับคนต่างชาติที่เป็นโซนเอเชียเขาอาจจะจุกจิก ก็คล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ พื้นฐานอาจจะใกล้เคียงกัน แต่ แต่ทัศนคติอาจจะไม่ใกล้เคียงกัน วัฒนธรรม เออ วัฒนธรรมใกล้เคียงกัน หมายถึงว่ารักครอบครัวทำงานกลับบ้านดูแลลูก ดูแลพ่อแม่อะไรเงี้ยเขาอาจจะมีทัศนคติเรื่องเนี้ยใกล้เคียงกับประเทศไทย แต่ถ้าเกิดเป็นโซนยุโรปเนี่ยเขาจะอีกอย่างหนึ่งเลย คือเขาจะให้ลูกเขาเนี่ยทำอะไรด้วยตัวเอง เขาจะไม่ทำอะไรให้นะคะ เขาจะให้ลูกเขาเติบโตไปเรียนรู้เองนะคะ ตั้งแต่อายุ สิบห้า สิบหกอย่างเงี้ย ก็ไปทำงานแล้วอะ สิบหก สิบเจ็ด แต่โซนเอเชียนี่ไม่ได้ ก็คือจะชอบชอบเปย์ลูก ชอบ support ลูกอะนะคะ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงดูของเด็กสองทวีปนี้ก็จะไม่เหมือนกันมั้งนะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ความคิดเห็นส่วนตัว ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงยังไงอ่ะเม้นมานะมาคุยกันนะคะ เอ่อ ใช้เวลา talk กันเนี่ยประมาณกี่นาทีแล้ว ครึ่งชั่วโมงได้ไหมตอนนี้นะคะ ก็นั่นแหละนะคะ เป็น trick เล็กๆน้อยๆว่าการจะคุยกับต่างชาตินะคะ เราอย่าใส่ความคิดความรู้สึกของเราไปเต็ม steam เลยนะคะ ค่อยๆ คือศึกษาศึกษาวัฒนธรรมของเขานิดหนึ่งนะคะ โค้ชนี่ไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะคะ เขาทักมาอ้าวเราอยากคุยก็คุย แล้วพอเขามาพูดแบบ โอ้โห พูดมาแบบเข้ามาแล้วก็แบบตุ๊ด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 รัวเป็นปืนกล เราก็เลยมีความหวาดกลัวว่า เฮ้ย คนที่ยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันแล้วแบบจะมาจริงจังกับเราเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะโค้ชจะเป็นคนที่ติดขี้สงสัยเป็นหนูจำไม่เป็นโคนันนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ เราไม่รู้ว่าอันนี้คือข้อเสียของโค้ชไหมลองทักมานะคะ ลองเม้นมาดูว่าอันนี้ใช่ไหมบางทีโค้ชก็สับสนในตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยนี่คือข้อเสียของเราเหรอ หรือว่าการที่เราเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเอง ระแวดระวัง มันมันก็ดีนะ มันก็ดีแต่โค้ชข้อเสียหลักๆเลยที่วันนี้มาแชร์กันก็คือคำพูดของโค้ชค่อนข้างที่จะตรงแล้วก็แรงนะคะ แรงในระดับที่แบบว่าเราอาจจะไปกล่าวหาเขา โดยที่เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เขาไม่มีความผิด เพราะฉะนั้นมันเป็นคำพูดที่ค่อนข้างหยาบคายสำหรับคนต่างชาติเขาจะคิดอย่างนี้แล้วเขาก็จะรู้สึกเสียความรู้สึกกับเรานะคะ คะแนนแบบเต็มสิบก็คงจะลดมาตอนนี้จะน่าจะเหลือสักสามคะแนน <laughs> นะคะ เออ ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ อย่าเป็นแบบนี้นะคะ โค้ชยกตัวอย่างตัวเองเนี่ยแชร์ประสบการณ์แบบตรงชัดเจนนะคะ จัดเต็มนะคะอืมอย่าเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าโอกาส การที่จะมีใครมาทุ่มเท บางครั้งเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขามาจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า แต่ถ้าโอเค ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องที่เขาแบบ หมายมั่นปั้นมือกับเราไว้จริง ๆ เนี่ย เป็น ขบวนสุดท้าย <laughs> หรือเป็นขบวนของเราเนี่ย แล้วเราก็ปล่อยให้เขาเดินออกไปจากความสัมพันธ์แบบ เข้าใจผิด เราไปนะคะ มันก็จะเป็น มันคล้ายๆเป็นเป็นรอยแผลของเราตลอดชีวิตแหละนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ทุกคนมีโมเมนต์นี้เนาะ ก็ลองดูนะคะ ลองดูถ้าคุณยัง ถ้าคุณมามาสายนี้นะ สายฝอสายต่างชาติเนี่ยนะคะ ก็ลองไปศึกษา การพูดการคุยวัฒนธรรมอะไรของเขาก่อนแล้วกันนะคะ หรือว่าบางทีแบบเราก็ไม่รู้เนาะอยู่ๆดีๆเขาก็ทักมาอะไรเงี้ย คุณก็ต้องระมัดระวังคำพูดและการ action นะคะสำคัญมากๆนะคะ อย่าให้กระทบกระเทือน ต้องรู้ว่าเชื้อชาติเขาเนี่ยคำพูดอะไรที่ที่ที่เขาถือว่ามันแรง และความคิดแบบไหนที่เขาไม่ชอบ การกระทำแบบไหนที่มันเหมือนเป็นการดูถูกเขา เหมือนเป็นการปรามาสเขา เหมือนเป็นการ ใส่ร้ายเขาหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะคะ กับการเม้าท์มอยและ Talk with me ของเรา แล้วก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับคนที่กำลัง ดิวกับชาวต่างชาติอยู่เนาะ ขอให้มีความสุข happy ในทุกวันนะคะ แล้วก็เจอคนที่ใช่ คนที่รักคุณจริงๆนะคะ เข้าอกเข้าใจคุณนะคะ เป็นเนื้อคู่เนื้อบุญ เนื้อคู่บุญคู่บารมีนะคะ กับคุณนะคะ ทุกๆคนเลย หวังว่าวันนี้จะได้ความ บันเทิงแล้วก็ความ น่าสนใจนะคะ ในเนื้อหาที่เรานำเสนออาจจะเป็นเนื้อหาเล็กๆ คุณที่คุณอาจจะมองข้ามไป เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีแฟนเป็นคนไทย แต่งงานกันแล้วหรือว่าคบกันแล้ว มันก็คือภาษาเดียวกันมันก็ง่ายนะคะ มันก็ง่ายนะคะ แต่ถามว่าภาษาเดียวกันก็ไม่ใช่ว่า จะเข้าใจเรานะ แล้วก็ไม่ใช่จะปฏิบัติดีต่อเรา เพราะว่าโค้ชเคยไม่ไม่เคยคบคนต่างชาติหรอก เพิ่งจะมาคนนี้นะคะ คนล่าสุดที่ที่ที่ยอมเปิดใจคุยกับเขานะคะ แล้วก็ทำพังเอง <laughs> นะคะ เออ เราก็ยังไม่โทษใครนะคะ เราก็ทำพังเองนะคะ มันก็เป็นอะไรที่แบบว่า นะคะแต่ถามว่าคนไทยดีไหม คนไทย โอ้ คนไทยมีเจ้าของหมดแล้วค่ะนะคะ อืม ทุกอาชีพสาขานะคะ มีตั้งแต่ สิบห้า สิบหก กันแล้วมั้งสามีภรรยานะคะ เพราะฉะนั้นไปหาคนโสด อู้พ่อมงพ่อไม้ก็ คนไทยเหมือนมีความรู้สึกที่ไม่ชอบไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งของคนไทยคือเป็นคนเจ้าชู้นะคะ แต่ถามว่าต่างชาติเจ้าชู้ได้ไหมเจ้าชู้ได้เหมือนกัน แต่เขาจะเจ้าชู้แบบมี skill นิดนึงเนาะ <laughs> เขาเจ้าชู้แบบว่าเราก็ยัง เขาเรียกว่า เขาก็ไม่ได้ฮะเขาก็ไม่ได้เบียดเบียนเราอะเออ คือเหมือนว่าเขาเจ้าชู้แบบว่าเขาก็ให้เกียรติเรานะคะ ไม่เหมือนคนไทยนะ ถ้าเจ้าชู้แบบโอ้โห อะไรไม่รู้นะคะ อีลุงตุงนางนะคะ แบบทำให้เราแบบเขาเรียกว่าน้ำตาเช็ดหัวเข่าอะไรเงี้ย ก็ไม่อยากจะคบนะ แล้วอีกอย่างก็ คนไทยบางบางคนเท่านั้นนะคะ บางคนก็ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบ นะคะ ก็เลยไม่ค่อยชอบที่จะดีลกับคนไทย เนาะ อันนี้เป็นเป็นสิ่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็ใช้คำพูดรุนแรงไปมากนะคะ โค้ชเออมีข้อหนึ่งที่โค้ชพูดนะ แล้วรุนแรงมากเลยนะ ต้องขออภัยมาจากณที่นี้แล้วก็ขออภัยคนที่ดิวด้วยนะคะ ผ่านช่องนี้ด้วยแล้วกันนะคะ ว่าต่อหน้าเขาเราก็ไม่อยากจะ เราก็แค่ so sorry เฉยๆ เออในในแชทก็แค่ so sorry นะคะ แต่ก็คืออันนี้เราก็พูดได้มากหน่อยเนาะเป็นภาษาของเราก็ประมาณว่า ก็ต้องขอ <laughs> ขออภัย เขาไว้ด้วยในการที่เราไปบอกว่าเขาเนี่ยอาจจะ เราอาจจะใช้คำพูดด้วยแบบว่าเฮ้ย อย่าคิดว่าคนไทยปลื้มคนต่างชาติหมดนะอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะแบบนะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คือพอเราไปย้อนดูแชทตัวเองเนี่ยคือ ทำไม ทำไมเราเป็นคนไม่มีมารยาทขนาดนี้เนี่ย เป็นประสบการณ์นะคะ เป็นประสบการณ์มาฝากน้องๆ ฝากเตือนน้องๆ พี่ๆ นะคะ เพราะว่า พี่ๆ หลายคนแล้วก็คนรุ่นเดียวกับโค้ชเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีคนต่างชาติมาจีบเยอะนะคะ บอกเลย รุ่นนี้เป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะคะ <laughs> เพราะว่าอันนี้ที่คุยกับ แฟนคนล่าสุดเนี่ยนะคะ ก็ เป็นคนต่างชาติ แล้วก็ยังมีฝรั่ง แล้วก็ยังมี โซนยุโรปกับโซนเอเชียอีก อีกสองท่านสามท่านก็มีญี่ปุ่น มี อเมริกานะคะ แล้วก็มีเกาหลีนะคะที่ที่เข้ามาจีบเนี่ย แต่ว่าไม่ได้คุยนะคะ ก็คุยกับ แฟนคนนี้คนเดียวนะคะ คนนี้ก็เป็นเกาหลีใต้นะคะ คนที่คุยอยู่เกาหลีใต้นะคะแฟน แต่ว่าตอนนี้อาจจะ ลด สถานะลงแล้วหรือเปล่าเขาอาจจะลดนะคะ แล้วเราก็ยังทำงานใน ออนไลน์อ่ะ มันก็เลยต้อง นะคะ โค้ชก็เลยต้อง status มันก็เลยไม่อาจจะไม่เสถียรนะคะ เพราะว่าเขายังไม่ได้ เขาก็ยังไม่ได้ เขาก็แค่แบบเขาก็ยังไม่ได้พูดตรงๆนะว่า แต่แต่เขาก็จะพูดแบบแบบเขา you my wife อะไรเงี้ยเขาก็แบบเออนะถือวิสาสะเป็น you my wife ไปเลย แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าอ่ะวัฒนธรรมเราเราก็เคยสอนเขาเหมือนกันว่าเฮ้ยคนไทยเนี่ยถ้ายังไม่ได้แต่งงานนะจะเป็น you my wife ไม่ได้นะเว้ย <laughs> นะคะมีโค้ชก็บอกเขาไปเหมือนกันว่าเฮ้ยมันต้องมีพิธี <laughs> แต่ก็ไม่ใช่ต้องจัดงานนะเออแต่มันต้องมาพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรให้มันเป็นแบบ เออแล้วเขาก็บอกเออคราวหน้าให้สอนวัฒนธรรมเขาหน่อยอะไรเงี้ยแต่แต่รู้สึกว่าเขาน่าจะแบบ เขาน่าจะเคยมาเมืองไทยแล้วเขาน่าจะรู้แหละนะคะ เหมือนคล้ายๆเขาอาจจะลองภูมิเราก็ได้นะคะเขาอาจจะรู้อยู่แล้ว มีความรู้สึกว่าเขาเป็นใครสักคนหนึ่งที่เคยเห็นเรานะคะ ในเมืองไทยนี่แหละนะคะ เออเนาะเออเขาน่าจะรู้ภาษาไทยดี เขาน่าจะรู้วัฒนธรรมไทยดีนะพอสมควรนะคะ ก่อนที่เขาจะทัก say hi เรามานะ อันนี้อันนี้เป็น sense ส่วน